สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับแนนแนนนี่โตโยต้าพารากอนค่ะ เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ถือว่าเรารับชมกันมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของทำไมจะต้องเป็นรถยนต์โตโยต้า สงสัยไหม สงสัยเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้นะคะ ขับรถออกไปบนท้องถนนเนี่ยมีแต่โตโยต้าทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะทำไมทุกคนนะคะให้ความสำคัญและเลือกใช้โตโยต้านะคะ เนื่องจากโตโยต้านะคะ ก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งเป็นระยะเวลาประมาณ หกสิบ ปีได้แล้วอ่ะ โอ้โห มันยาวนานมากเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีโรงงานการผลิตเนี่ยถึง สาม แห่งด้วยกันนะคะ แห่งแรกเลยก็คือจะเป็นสำโรงนะคะ สอง เกตเวย์ สาม เนี่ยจะเป็นที่บ้านโพนะคะ รองรับการผลิตได้ถึง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คันต่อปี สุดยอด เยอะมากนะคะ นอกจากนี้นะคะ รถยนต์โตโยต้าเนี่ยยังมีหลายรุ่นหลายแบบนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็ก เก๋งเล็กก็จะมีเป็น ยาริส ห้า ประตู ยาริส เอทีฟ นะคะ ถ้าเป็นเก๋งกลางก็จะเป็น อัลติส นะคะ หรือถ้าเป็นเก๋งใหญ่ก็จะเป็น คัมรี่ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีเป็นรถกระบะด้วยนะคะ รถกระบะก็จะเป็นตอนเดียว สมาร์ทแคป สี่ ประตู โห นอกจากนี้ยังมีเป็น เอส พี วี Fortuner นะคะ Innova นะคะ หรือจะเป็น Corolla Cross นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนอยากได้รถแบบโดยสารจะเอาไปใช้แบบใช้งานอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเป็นคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าหลายรุ่นหลายแบบเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้อย่างที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ แนนคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทางโตโยต้าเนี่ยเขาเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการ maintenance การดูแลรักษา ก็คือเราจะเห็นได้ว่าศูนย์บริการเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะคะมีเยอะมาก ไปตรงไหนก็เจอศูนย์บริการแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเอารถเนี่ยไปเข้าเช็คระยะได้ตามระยะที่กำหนดได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ โตโยต้าเขายังเล็งเห็นถึงความสำคัญของลูกค้าที่ต้องการรถใหม่ แต่ว่าเอ๊ะ ถ้ารถคันเก่าเนี่ยเราจะเอาไปไว้ไหนดี ถ้าขายต่อเต็นท์น่ะราคามันก็ตกถูกไหมคะ เขาก็เลยแบบสร้างโตโยต้าชัวร์ขึ้นมา ดูสิ เขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ ก็คือเหมือนแบบถ้าเกิดเราอยากได้รถที่มันใหญ่ขึ้นใช่ไหม เราก็เอารถคันเก่าเนี่ยค่ะ ไปตีเทิร์นกับโตโยต้าชัวร์ได้ราคาดีด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาซื้อรถคันใหม่ได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องเสียเวลา ไปถึงปุ๊บตีรถปั๊บ อ่ะ ซื้อรถคันใหม่ได้ปุ๊บเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายสำหรับคุณลูกค้านะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ กับแนนนี่โตโยต้าคนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ